เดี๋ยวใครมาใครมาใครมา ผมพาไปดูผมพาไปดู
พี่เซเมา เบลไปบ้านพี่เซเมา
ใครมา เดี๋ยวเราไปรับก่อนใครมาวะเฮ้ย
เกินไปหรือเปล่าพี่เซ
เดี๋ยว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 ผมมาเดี๋ยวผมมาผมคิดฮอดเขานะ
พี่แซมอยู่ไม่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
คิดฮอดเขาคิดฮอดเขา
ไปดูใครมา
เดี๋ยวค่อยค่อยจับกัน
ใครมาวะ อู้อู้มาหาพี่แซมเลยครับ ป๊าดโอ้คุณพ่อสวัสดีครับ คุณพ่อครับโอ้คุณพ่อได้อะไรมาครับเนี่ย โอ้โอ้ปวดขาเลยวะ ฮะอู้ อู้สวัสดีครับ ได้อะไรมาเนี่ย
ได้น้ำลำไย
โอ้ยอาบน้ำยังเนี่ย
ยัง
อู้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เอาว่าแต่โรงเรียนคืนนี้เลย
อืม
สวัสดีทุกคนค่ะ
โอ้ย ได้อหย่างมา
สวัสดีวันนี้เนี่ย
ไม่
ไม่รู้ใครมาเนี่ย
โอ้ย
เซอร์ไพรส์มาก
โอ้ย
คิดถึงทุกคนเลยค่ะ
ทำไมมัน
เพิ่งมาจากโรงเรียนเลยนี่เนี่ย
ก็ไปไปหาจัดออดนิ่งแล้วก็มา
น้องมิ่ง
จ้า
ไม่เจอกันนานแล้ว ทำไมสวยขึ้น
เนี่ย
ไม่เห็นแต่ในไอ้
เอ้าคุณพ่ออยู่ไหนครับ คุณพ่อโอ้สนใจแต่น้องมิ่งเลย ไม่สนใจคุณพ่อเลยครับ สวัสดีครับโอ้ คุณพ่อ
สาวสวยขึ้นนะ
โอ้คุณพ่อก็หล่อขึ้นนะครับเนี่ย โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับแค่ยิ้มก็ ใจแทบจะขาดเลย
เอ้ย เฮ้ยขอใหม่สิขอใหม่ดิคนละจุดขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ขอคำนี้ใหม่ขอคำนี้ใหม่
มามาเดี๋ยวผมมา
อะไรนะ อะไร อะไรนะ
น้องนั่งนี่ก็ได้ อ่ะน้องนั่งบนนี้ก็ได้
เอ้ยนั่งได้นั่งได้
นั่งได้อาแม่นั่งจากนั่นเลยลงมา เดี๋ยวให้พี่แซมนั่งนี่ คุณพ่อนั่งนู่น
ว่าจะสิบ่มาเห็นมืดแล้วแม่
อืม
พี่เต้ากำลังว่าจะออก
ผมว่าผมถึงเรื่องนี้จ่ายเลยว่าคิดว่าผมนั่งรอคนอยู่ดิว่าเดี๋ยวมาบ่เนาะ
วันนี้
เออ
นึกว่าจะสิบ่มาเด้
ว่ามืดมาแล้วเนาะ
โอ้ย
อย่าแอบ
มากับมาสาก็เขา มาก็มาช้ากว่าเพื่อนเลยนะเธอเนี่ย
ก็ไปซื้อยำให้
อ๋อ ไปซื้อยำเหรอจ๊ะ
กลับก็บ่กลับแล้วล่ะค่ะบัดนี้
นั่งสิจ๊ะ นั่งสิจ๊ะ
แล้ว
โอ้ย นั่งครับ นั่งครับ โอ้ยนั่งได้ นั่ง นั่งในใจพี่ก็ได้ อ้าว โอ้ย คุณว่าเลยครับโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกทีเลย
ใช่ไหม
พ่อมองเลย พ่อมองเลย โอ้ย
แต่อย่านั่งในใจไอ้เซมกันเลย
เออมันน่าโจรน่าเกลียดน่าเกลียดอู้ใช่ ขันว่ามีหมองนั่งก็นั่งในใจอายนี่ล่ะไม่ต้องไปนั่งใส่ดอก
นั่งได้แต่จะขี้ใส่เลย
โอ้ขี่ใส่ใจอายเตะทิ้งดิ
ลูกเคยเป็นไรน้อยเนาะโอ้
โอ้ย
โอ้
ย
เอา
แซม
เอาไม่อยากนั่งเลยทีเนี่ยฮะ
เอาไว้มิ่งที่รักของคอย
แซม วันพระตัวบ่ได้เลย
พ่อเฒ่ามาเบิ่งบ่
ฮะ
วันพระตัวบ่ได้บาปเลย
จ้าพ่อเฒ่ามาอยู่เด้พ่อ
โอ้ไม่ได้ตัวด้วยเนี่ย
พ่อเฒ่าอยู่นี่
ฮะ
พี่สาวนั่นเบิ่งพ่อเฒ่าแน่
เอา เออเฮ้ยมิ่งอันนี้เสื้อเสื้อเสื้อนี้ไปซื้ออยู่ไหนนี่ฮะ
แม่ซื้อของแม่
ใช่ไหมซื้อมาจากบาทเนี่ย เป็นต้องเอาไปสกรีนหรอวะหรือเอาไปปักไหม
ปากเด้ปากเด้
เสื้อไหม นี่ไหม ซื้ออยู่ไสเนี่ย
แม่สั่งมาหรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่
ไหนเขาจับดูใช่ไหมเขาจับดูเนื้อผ้าได้ไหม
นี่ พี่แซมคะ
ไหนยอง
ฮะ
แม่จับคนเดียวก็พอแล้วนะเนื้อผ้าน่ะ
อ๋อบอมันมันงามดีนะ
ไอชาบูไปไว้นู่นเลยนี่
แหม
มันงามดีนะ
เอามา ไปที่ไป
คนหนางามนะ
ไม่เจอกันตั้งนานนะพี่น้อง
โอ้ย
เห็นแต่ใน
เบิ้งครับนั่งพับเพียบอีกครับโอ
ไลฟ์สดนะเห็นแต่ในไลฟ์สด
้
เราเราเป็นกุลสตรีเราต้อง
แบบ
ไปชาบู
เหมือนเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะลูกสาว
เราเป็นกุลสตรีด้วยเหรอ
จริงเด็
แปลง
มันเปลี่ยนแปลงไปมากเด็ลูกสาว
กูทาแป้งมาเมื่อกี้น่ะ
อื
โอ้ถึงว่าเนาะ
ม
ไอ้นี่ไดโนเสาร์มาบอกมัน
เป็นเทียนแบบ
แซ่เปิดแฟลชบ่
แมน
ถ้าบ่เปิดมันมืดบ่
บ่มืดดอก
ถ้าอยู่มองไฟมอง
นี่ดาบของผู้ใด
เดี๋ยวมึงนี่มันแก่งกว่านะ
แมนคันเฮามืดเฮาจังเปิดถ้าบ่มืดก็บ่เปิด
บ่ของของตัวใด
นี่ครับมืดก็แค่ไหนก็จะมาหาพี่แซมนะ
สวัสดี น้องบอกสวัสดีครับ
โอ
อ๋ออัน้นี้อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ
ย
หืม
อ๋อ
คนดูตั้ง
ของยังก่อน
สวัสดีทุกคนค่ะ
ตั้งพันสี่ร้อยคน
<laughs>
โอ้ของออปติมัส
สิบสี่คน
อันนี้ของออปติมัสแม่นบ่
อ้าวพ่อเฒ่ามานั่มตัวนี้มานั่มค่ะแววว่าแบบนั้นทำไมพี่แซมเสียเมา
มื้อนี้มาฝากทองอยู่บ้านหัวหน้าจะเลยจนมืดเลยมื้อนี้
อันนี้ไลฟ์สด
ครับ
มาโดนแล้วล่ะ
ไม่ค่ะเบาแล้ว
อืม
มาประมาณบ่าย
ดีพี่เซ่เมากินข้าวย่าง
สองกว่าๆป่ะ บ่ายสองกว่าๆวันนี้ว่าจะนี่เอาเสือมาให้เราเร็ว
อยู่ใต้ เบาะรถเด้อพี่แซม
เนี่ยอันนี้อร่อยนี่
เราจะกลับเลย
เนี่ยไม่ได้เห็นหน้าน้องมิ่งตั้งนานอ่ะไม่ได้เห็นหน้าน้องมิ่งตั้งนาน
เลยโทรหาหมอนี่
คิดถึงยังเลย
อื
อุ้
ม
หา
ย
ที่แรกก็ว่าจะจะบ่มาเลยเห็นมืดแล้วเนาะจะเมื่อแล้ว
ขนาดจะสู้นี่ซ้ำนี่บ่พอเลยนี่
เดี๋ยวจะมาสิพ่อพ่อ
จะเป็น
เฮ็ดแล้วเราบอกเห็นเฮ็ดอีหยัง
มันถือตากระป๋องเนี่ย
เฮ็ดอันหัว เฮ็ดอันประตู
เล่นเอาไปเล่นหอโรงเรียน
แล้วแล้ว
เอาไปโรงเรียนนั่ง
มีงบสมัยแล้วเฮ็ดตามงบ
ต้นต้นทุนน้อยแต่เสื้อถึง
บางๆนะ
โอ
นี่
้
อะไรนะอะไรนะ
พี่แซมมา
ต้นทุนน้อยแต่เสื้อถึง
นี่ต้นทุนน้อยแต่เสื้อถึง
อาหารว่างตอนนี้เป็นอาหารว่างแล้วนะ
อันนี้คืออาหารว่างนะทุกคน
อาหาร
อาหารบ้าง
นะคะ
เอาชาบูไปยัง
ชาบูเอาเอาชาบูไป็แล้ว
วันนี้ก กี่โมงแล้ววันเนี่ย
ภาคผู้เยาว์
อ่า หกโมงแล้วครับหกโมงสิบสี่นาที
ยังครับรอแนตตี้มาป้อนไปไหนที่รักวะ
อืม
ไปไหนที่รัก
เจเจวะ
เอออย่าพูดยังซานอย่าว่ายังซานโอ้ย
มิ่งขาคนนะ
ดู เอฟซีโอ้ย
เอาปอเกียว
อย่าวางซานให้ผมบอกผู้เดียววะ
แม่
แจ๋ว
ให้พ่อพาไปไป
ไม่หรอก มีแต่มึนกลัวมึนกลัวเลยนี่
พ่อ
มีแต่มือหมาเนี่ยนี่
เต้มิงจะขนาดนั้นเลยเห
พ่อ
ฮะ
รอ
คนนี้
ขนาดนั้นเลยเนาะ
เอาไปออกกัน
หมาเนี่ยนี่ เอฟเอได้เลยนี่
อืม
แดงเฮาบ่ย่านดอกแม่เว้าอยู่นี่
ผมลงตั้งหลาย
ด้านนี้ผ่านสบายแดงน้องมิ่งตาฮักครับน้องมิ่งตาฮักค่ะสวัสดี
น่ารักน่ารักไหมคะ
อ่าแมคโครเจริญทรัพย์นะคะ
โอ้ยน้องมิ่งซื้ออะไรมาเนี่ยซื้ออยู่ไหนนี่
ซื้อยำกูที่ตลาด
เอาวันนี้วันนี้มีตลาดไหม
ซื้อตรงไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ใจคุณ
เออ มีคำนี้มันบาดใจ
คนนี้บาดใจมากหลายๆคนเนาะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่คำนี้มันบาดใจ
ซื้อตรงไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ใจคุณ
ดี
ยำนะพี่น้องยำยำแหนมบอก
นี่ครับ นี่เขาเขาเรียกว่า
ป่า
นี่อย่างนี้
อ๋อ
ถึงจะได้ใจ
อี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีดีดีดูดูดูอีเยเย โอ้ย อ่า
เนี่ย
อ่า
บ่ได้บ่ได้พอกันหลายมื้อแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นเกือบครึ่งเดือนแล้วมั้งนี่
ตั้งแต่สุดท้ายสุดท้ายของ
สิบมื้อแล้วมั้ง
โอ้มาแต่ใสครับบ่ได้เห็นหน้าคุณพ่อมาดูแล้วคิดฮอดคิดฮอดครับโอ้
เออ
พี่แซมอย่าเวอร์
ย
ฝนตกบ่ได้ไปไสเลยครับฝนตกมัน
โอ้ย
ฮะ
บ่ได้ไปใส่เลยบ่ครับโอ
ครับ ช่วงนี้น้องมิ่ง
้
เลิกคำนะ
โอ้เลยคำ
เลยบ่ค่อยได้มีออกไปเลย
ต้องเรียนบวกเพิ่ม
ช่วงนี้ผมไปว่างๆผมไปสายวิบากเด้
เพราะว่า
แต่กันจะโทรหาไอ้เหนียวมันกับพ่อแม่เนี่ยมิ่งๆก็สิบ่มักไปนั่น
ลูกชายก็บวกเวลาเพิ่มไปอีก
ไปสายวิบากไป
แล้วพี่เซมมาแบงแบงเฮาบ่ย่าน
เฮ็ดคลิปกับเด็กหน่อยเนี่ย
ครับ
ดอก
ครับไปซื้อทีมงาน
แบบว่าอยู่นี่สบายแดง
นี่เขาเรียกว่าบริการ
มื้อนั้นผมก็ไปเฮ็ด
อ๋อบริการนี่ครับสายบริการมาแล้วโอ้
ค่ะ
โอ้
นี่ครับเราจะได้ลมนะพี่น้องนี่
นี่ครับ มาเปิดพัดลมให้คุณพ่อเอ๊ะ ช่วงนี้เราต้องเอาใจก่อนครับเราต้องเอาใจก่อนครับ
เด้อมิ่ง
เราต้องเอาใจหน่อยนะ
พี่แซมนี่
ฮะ
ฮะ
แม่พาผู้เยาว์เด้อพี่น้อง
ทีมทีมงานเฮานี่
ห่วย ฮะ
ทีมงานเฮานี่สี่หาคนกับมวนได้เนาะ
เอา
แซมออกกล้องสิ
ตำนี่ดิ
แซมออกกล้องแซมสัมภาษณ์พ่อเฒ่า
ทำนี่ได้เนาะ
โอ้
อยู่บ่
สัมผัสพ่อเฒ่าอยู่ครับ
สัมภาษณ์พ่อเฒ่าอยู่พี่น้อง
ครับผมโอ้ย
อันคุณแม่จะบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าให้อันพ่อเฒ่านั่งอยู่นี่บ่เป็นหยังหามให้พ่อเฒ่าลุกจากนี้เราไปรถปิกอัพได้ค่ะ
อย่าง เป็นยังเป็นยังครับ
ได้บ่อาจจะ
โอ้ อย่าไปเลยครับอย่าไปเลยครับ
พยายามให้พ่อเฒ่านั่งอยู่หมองนี้หมองเดียว
อยู่นี่แหละครับ
โอ้ยบอกกันมวนๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่เราก็เป็นเรื่องจริงเด้อพี่น้อง
อย่ามาจากซันโอ
นี่ใช่ไหมไอ้เย้ ยไอ้เข้ม
ยอะไรอะไร คืออะไร
ไม่ไม่มีอะไร
อะไรนะน้องมิ่งแกพูดว่าอะไรนะ
ลืมแล้ว
ฮะ
ลืมแล้ว
เอาเอ
ใช่นะเนี่ย
อปิดบังกันครับน่าเกลียด
ชัดอยู่ค่ะ
อ๋อแกถามว่าเอาน้ำ
เอา
เสียงกล่อง
อะไร
อ๋อน้ำอะไร
เขามานั่งแมคโครเจริญ
นี่ครับ
โอ
ซาเจริญ้ทรัพย์
ไม่ก็บอกว่า
ย
พี่ยานายเรืองทวี
ได้หมดแต่ไม่ใช่ใจพี่นะ
โอ้ยใจพี่
สวัสดีค่ะ สวยสวย
ใจพี่ก็ได้ได้ใจพี่อ่ะ
น้องสวย พี่นัทวุฒิสวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะจ้าพี่เซมาวะแซมระวังชื่อ
ไหนน้องมิ่งถ่ายรูปหน่อยน้องมิ่งถ่ายรูปหน่อยเลย
แซม
มิ่ง
เอ้ย
น้องมิ่ง
จ้า
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปวันถ่ายรูปวัน
เอาถ่ายรูปก่อนได้ได้ได้ มือไหมอ่ะ
เจียนมาทางนี้ลูก
ไหนหมื่นไม่หมื่น
มาทางนี้พี่แซมถ่ายรูปพี่มิ่ง
มือไหม
อย่า
เย้
อย่าสัมภาษณ์พ่อตาผมเยอะพี่แซม
นี่ครับ อ้าวพ่อตาผม
เดี๋ยวนี้มัน
เว้ย
ไอ้เจ๊
นี่พ่อตาผมเลยเนี่ย
ตาผมเยอะ
โอ้ย เอฟ ซี กี่โมลายเจ้าน่ะมีพ่อตาผมครับผมนั่งบอกกับพ่อตาผมอยู่
เออแต่อย่าให้พ่อืตาออกจากเก้าอี้
อ อ อ๋อ ผมจำอายุครับ
เออเก้าอี้จำไว้
ผมผมจำอายุ พ่อตานี่เริ่มกัดเขียวแล้วครับผมเป็นยังกลัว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 แล้วครับ
เขาเขามาตั้งแต่เว้นนู่นน่ะ
ที่แรกที่บริโทรหา
นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เฮฮานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปพบกันคลิปหน้าครับทุกคน
บริคิดว่า พ่อผู้ใดมาวันนี้ เราเอาเสือมาแล้ว ที่ก็เลยว่า